เทคโนโลยีใหม่มาอีกแล้วครับ WiFi 7 MediaTek มีส่วนร่วมอีกแล้วอุ้ยอะไรกันเนี่ย สัปดาห์นี้เหมือนจะเป็นสัปดาห์แห่ง MediaTek เลยนะครับ เขาเล่นเป็นข่าวแบบรัวๆเลยนะครับ ไปพูดเรื่องเปิดตัวชิปของตัวเองทีเดียว 3-4 อย่างเลยนะ ชิปมือถือมี Dimensity 9000 ชิปทีวี Pentonic 2000 แล้วก็ชิปอะไรนะ Kompanio ชิปแบบบน Chromebook เนาะ ยังไม่พอแค่นั้น MediaTek ยังให้ข่าวต่ออีกบอกว่า ชิป WiFi 7 ปีหน้าที่จะใช้กันเนี่ย MediaTek ก็จะเป็นเจ้าแรกๆ เป็นหนึ่งในกลุ่มแรกที่จะได้เอามาใช้แล้วก็อยู่ในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ทุกคนก็บอกว่าฮะ WiFi 7 จะมาแล้วเหรอ โอ้โห นะฮะสิ่งที่น่าสนใจคือ WiFi 7 จะเป็นยังไง จะมีเทคโนโลยีที่สูงขึ้นแค่ไหน วันนี้เล่าให้ฟังครับนะครับ เขาบอกว่า MediaTek เตรียมสาธิตอุปกรณ์ของ WiFi 7 ในงาน CES 2022 วันที่ 5 มกราคมนี้นะครับ ผมกำลังรอดูอยู่ว่าจะมีใครเชิญผมไปไหมนะครับถ้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปทดสอบด้วยตัวเองให้ดูที่นู่น แล้วใช้มือถืออะไรวะ ยังไม่มีมือถือที่จะใช้ได้ <laughs> ยังไม่มีอุปกรณ์ไหน ไปยืนดูเขาทดสอบแล้วกัน <laughs> นะฮะ WiFi 7 นะฮะเขาบอกว่า WiFi 7 จะมีความเร็วสูงสุดมากกว่า WiFi 6 ถึง 2.4 เท่า เพราะว่า WiFi 6 ทุกวันนี้กับ Wi-Fi 6E คือ 6 กับ 6E เนี่ยมันเหมือนเดิมทุกอย่าง มันแค่เพิ่มขึ้น6 กิกะเฮิรตซ์มา แต่เป็นการเพิ่มขึ้นมาแค่ band เดียวด้วยซ้ำ นะฮะ ในคลื่น6 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยเขาเดากันว่าน่าจะไม่ 3 band ก็ 4 band ก็มี 3-4 ช่วง ถ้า full option เนี่ยมันจะมาอยู่ที่ WiFi 7 ตัวนี้ เพราะว่า WiFi 7 จะไม่มีคลื่นแตกต่างไปจากนี้ครับ เรายังคงอยู่ในโลกของ Wi-Fi ที่ใช้ 2.4 กับ5 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็6 กิกะเฮิรตซ์ แต่6 กิกะเฮิรตซ์ใน WiFi 7 เนี่ยผมว่า band น่าจะเยอะขึ้นมีช่องสัญญาณเยอะขึ้น แล้วทำให้มี bandwidth สูงขึ้นด้วย เพราะว่าอะไร Wi-Fi 6E เนี่ยเอา6 กิกะเฮิรตซ์มาใช้ได้หน่อยเดียว จึงทำให้มันสามารถเพิ่ม bandwidth ของตัวเองเนี่ยได้สูงสุดแค่ 9.6 กิกะบิต per sec 9.6 กิกะบิต per sec อันนี้คือ Wi-Fi 6E แต่ถ้าเป็น Wi-Fi 7 จะไปได้ถึง 20 กิกะบิต per sec ขึ้นไป 2 เท่ากว่าเลย นี่ไงผมถึงบอกว่า คลื่น6 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมันมีหลาย band ไอตัว Wi-Fi 7 นี่แหละมันจะใช้พลังงานของ6 กิกะเฮิรตซ์กันอย่างเต็มที่นะครับ คราวนี้เราเตอร์ในบ้านเราเนี่ยมันก็จะต้องมีแบบโอ้โห สมัยก่อนเราเรียก dual band นะ 2.4 กับ5 กิกะเฮิรตซ์ dual band หลังๆเรามี tri-band จนบางคนเรียกว่าเราเตอร์ไตวาย <laughs> ไตร้าวไตแบนอะไรว่ากันไปนะฮะ ทีนี้พอมาเป็น Wi-Fi 7 เนี่ย มันจะต้องเรียก multi band แล้วมั้ง มันจะมีหลายคลื่นความถี่มากๆ หลาย range มากๆนะครับ น่าสนใจนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลของ Wi-Fi 7 มาเพิ่มให้นะครับ Intel ก็เขียนเอาไว้นะฮะ Intel บอกว่าตัวนี้ตอนสมัย Wi-Fi 6 เราจะเรียกว่า IEEE 802.11 AX แต่พอเป็น Wi-Fi 7 มันจะเป็น IEEE 802.11 BE นี่ BE นี่คืออะไร Beyond <laughs> มาจากคำว่า Beyond นะฮะ คือข้ามจาก A ไปเลย เพราะ A จะจบละ AX แล้ว ถ้าไป AZ ก็น่าจะจบ แต่เขาข้ามไปเลย ข้ามไปเป็นตัว B เลย BE แทนนะฮะ ซึ่ง Wi-Fi 7 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีbandwidth สูงขึ้นเพราะแต่ยังใช้6 GHz เหมือนเดิมนะครับ Intel ก็เขียนโครงสร้างของ Wi-Fi 7 ไว้เป็นฉากๆเลยนะฮะ อันดับแรกในยุคของ Wi-Fi 6 แต่ละ Channel ของ Wi-Fi เนี่ย มันสามารถทำความถี่กว้างได้มากที่สุด 160 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ก็คือเวลาเราดูในกราฟ Wi-Fi มันจะอ้วนอย่างนี้ครับ มันจะอ้วน แล้วก็โค้งๆ ความสูงมันจะลดลงนะ ความแรงของสัญญาณเนี่ยมันจะลดลง แต่ว่ามันจะอ้วนมากขึ้นแล้วมันมีbandwidth เยอะขึ้น พอเป็น Wi-Fi 7 จะมีความกว้างของช่องสัญญาณมากขึ้นถึง 320 เมกะเฮิรตซ์ก็คือ 1 เท่าตัวของ 160 เมกะเฮิรตซ์1เท่าตัวเลย แล้วเป็น Multi-Link Operation ก็คือใน 1 จุดเนี่ย มันสามารถมี access point หลาย ๆ ตัวแล้วทำงานเชื่อมกัน ก็คือทฤษฎีของ Mesh เนี่ย มันจะรวมแล้ว รวมแล้วแล้วไม่ต้องแบ่งสัญญาณ คือไม่ต้องแบบว่า access point ตัวนี้รับมาแบ่งเสารับ แบ่งเสาส่ง แล้วส่งออกไปทำให้ความเร็วหายไปครึ่งหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องแล้ว คือทุกตัวสามารถรับจากเราเตอร์ตัวเดียวกัน แล้วก็ทำงานของตัวเองได้เป็น Multi Link อย่างชัดเจนอย่างเต็มรูปแบบ อันนี้คือจะมาตรงนี้ เทคโนโลยีของการบีบอัดข้อมูลก็เหมือนกัน ในยุคของ Wi-Fi 6 สูงสุดที่ทำได้ก็คือ 1024 QAM โอ้โห อธิบายยาก <laughs> อธิบายยังไงดี เอางี้ เดี๋ยวจะไปหากราฟของ QAM ให้ดู QAM เนี่ยก็คือในหนึ่งความถี่อะความถี่ของคลื่นอะมันยิงขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันเป็นพาราโบลาใช่ไหมอันนี้นี่เส้นกั้นกลาง มันพับพับอย่างนี้ ไอ้หนึ่งโค้งเนี่ยข้างในเนี่ย ถ้าเราทำด้วย 64 บิต เม็ดข้อมูลมันก็จะโตหน่อย พอเรามาถึงยุคหนึ่ง 256 บิต QAM มันก็จะเม็ดเล็กลง มันก็จะใส่ข้อมูลไปได้เยอะขึ้นในคราวเดียวกัน ใช่ไหม สูงสุดก็คือที่ทำได้ตอนนี้คือ 1024 QAM มันก็จะเม็ดเล็กมากๆ Wi-Fi 7 4096 QAM เล็กกว่า 1024 อีก 4 เท่า ใส่บรรจุข้อมูลเข้าไปมากขึ้นได้กว่าเดิม 4 เท่า carry ทุกอย่าง โอ้โห คราวนี้มันก็จะแบบไปไกลมากขึ้นอะโลก network ของโลก Wi-Fi มันก็จะไปไม่ได้มากขึ้น stream เราเตอร์ระดับตัวท็อปเลยตัวละ 20,000 กว่าบาทในยุคของ Wi-Fi 6 สามารถ stream พร้อมกันก็คือรับส่งข้อมูลแบบไม่ขาดตอนเลยนะ แบบไหลเป็น stream เป็นโจ๊กเลยนะ สูงสุดที่ทำได้เนี่ยแพงที่สุดในท้องตลาดนะ ยังทำได้ 8 stream พอเป็น Wi-Fi 7 สเปคสูงสุดของ Wi-Fi 7 คือ 16 stream คุณเปิด Netflix พร้อมกัน 16 เครื่อง คนละเรื่องคนละตอน ไม่มีสะดุด สุดยอด อันนี้คือหลายคนบอกฮะทุกวันนี้มันมี stream ด้วยทุกคนยังไม่เข้าใจเรื่อง stream บางคนในเราเตอร์ธรรมดาได้แค่ 2 stream ดู YouTube เครื่องหนึ่งก็ดู Netflix เครื่องหนึ่งพอมีคนที่ 3 มาดูอีกอย่างหนึ่งปุ๊บพัง <laughs> สะดุดเลย bandwidth ไม่พอ <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่อง stream นี้ก็สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ Intel เขียนไว้ละเอียดมากนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย Security จากเดิมเป็น WP3 ก็จะกลายเป็น WP4 ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้รายละเอียดว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ Wi-Fi 7 จะยังไม่มาในปีหน้านี้ อันนี้เหมือนเปิดตัวแล้วขู่เอาไว้ก่อน MediaTek ก็ขู่เอาไว้ก่อนเช่นกัน Wi-Fi 7 จะเริ่มนู่นนะ2024 เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งซื้อเราเตอร์ Wi-Fi 6 หรือ 6E ภายในปีนี้คุณใช้ไปก่อนครับ อุปกรณ์ยังไม่มาเลย ยังไงคุณจะได้ใช้เราเตอร์ตัวเดิมไปได้อีก 2-3 ปี ถึงตอนนั้นเก่าพอดีค่อยเปลี่ยนเป็น Wi-Fi 7 ในอีก 3 ปีข้างหน้าว่ากันครับ
ล้ำหน้าโชว์